ฟุกเนียนจัดได้ชเวฟมาแต่ฟุกยังเนียนฟุกยังเนียนฟุกยังเนียนหาไม่เจอ ร้อน
เรียบ
ร้อน
เรียบ
เรียบร้อย แล้วหลังเข้ามาตรงนี้อาซาครับ โอ้โหแล้ว1 2 1 3อาซา DBS 1 3 ใส่ทางด้านแซมนายคุณผู้ชมครับ โอ้ my god
ผมบอกแล้ว ถ้าจะตี RQ ต้องตี
เป็นเอ้ยตัวไกลก่อนเอาหนึ่ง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 
เก็บไอ้ดอกเอ้ย 1 1 1 1
ไอ้โคม่าโคม่า
ไหลที่เจ็บขาพอเฮ้ยตัวนี้
ไอ้โตใจเย็น
ใจเย็น
เย็น แล้วนี้
ขาพอ
เรียบร้อยแวบไป
เรียบร้อย วงบีบมาทางด้านฝั่ง
ปิดมาโฮ้ยห้องนี้ไม่เอาเน็ต
สันไอ้สมบูรณ์ไปกับเอ้ยปาดมาหนึ่ง
เป้ง เป้งเฮ้ยได้นอกจากเว็บแล้วเว็บเดินแรงไปรอดไปไม่เป็นไรครับแล้วดูปั๊มยาอยู่โทนี่เค
เอ้ย โอ้
ตรงนี้บังอยู่
หมอแมน หมอแมนดึงก่อนเลยี
ว ด
เอ้ย
ตั้ม
โอ้ยหมอแมนยังเหนียวหมอแมนเอ้ยระเบิดย้ำ
เลิกชุบได้แล้ว
อูตา
เรียบร้อย อะไรวะ